ทุกคนจ้ะกุ้งเห็นยากมากค่ะวันนี้ไม่รู้จะมาผิดวันหรือเปล่า แต่นี่จ้ะพอดีใกล้จะ กลับแล้วนี่ นี่จ้ะได้ปลาหมึกตัวนึงโอ้ยมันกัดจ้ะต้องรีบเก็บกันนะคะ นี่จ้ะทุกคน ได้มานิดหน่อยจ้ะ พอดีตอนหานะไม่ได้ถ่ายเพราะว่าน้ำขุ่นจ้ะถ่ายไปก็ไม่เห็น ครั้งที่แล้วว่าน้ำยังใส ก็ไม่รู้นะว่าช่วงไหนเขาลงหากุ้งแรมไหนก็ไม่รู้ ไปอย่างนั้นแหละค่ะเพราะว่าช่วงน้ำลง แต่น้ำ น่าเสียดายน้ำขุ่น นี่จ้ะแต่ก็ยังถือว่าโชคดีจ้ะได้ปลาหมึกด้วยตัวหนึ่ง ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะตัวย่อมๆเลยมือขาดไปบางมือก็มี นี่จ้ะเพราะว่า เขามุดเข้าไปในรูจ้ะไม่น่าจะเป็นรูกั้งนั่นแหละรูค่อนข้างใหญ่เลย พี่มนก็ คุยเอา ดินโคลนออกเนาะเปิดปากรูคิดว่าจะจับไปได้ซะแล้วคิดว่าเขาหนีไปด้วยซ้ำไปเพราะว่า งัดดินเท่าไหร่งัดเท่าไหร่ก็ไม่ถึงสักที นี่ สุดท้ายก็ได้ โอ้ย งัดกันแบบสุดๆจ้ะนี่อย่างว่าเนี่ยถ้าคนเคย หาปลาหมึกจับปลาหมึกเนาะจะรู้ว่าแรงเขาเยอะขนาดไหนนี่ ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะนี่ ใหญ่ใหญ่กว่าปลาหมึกโวยวายเนาะถ้าเปรียบเทียบปลาหมึกโวยวายหรือปลาหมึกวาย <laughs> ไม่ไม่รู้เรียกเรียกไม่ถูก ที่เขาไปเอาอาหารแย่จับตามรูนะจ๊ะ ถ้าจะเทียบความใหญ่ก็น่าจะประมาณสี่ห้าตัว ถึงจะใหญ่เท่าตัวนี้นะคะ นี่วิมลเจอแต่ ปลาหมึกแบบนี้จ้ะ นี่ตัวที่สองตัวที่แล้วที่เคยจับนั่นตัวใหญ่กิโลกว่าเนาะ ก็ได้ปลาหมึกมาก็ถือว่าโอเคค่ะพอกินอยู่ นี่ นี่จ้ะ น่าทำกุ้งเต้นจัง <laughs> หอยชักตีนนิดหน่อย แล้วก็ได้หอยเดือนตัวใหญ่มาตัวหนึ่งจ้ะ โอเคค่ะทุกคนขอบคุณนะคะที่รับชมบางครั้งไปช้าหน่อยแต่ก็ไปให้กำลังใจกับทุกคนนะคะ นี่จ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะต้องกับจะสู้เช้ากัน สู้ค่ะนารงเซลบซัวค่ะ